สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูปิ๊กในการออกเสียงสระอิกันนะคะ สระอิจะเป็นสระเสียงสั้น เขียนอยู่ด้านบนของพยัญชนะค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้การออกเสียงสระอิกันเลยค่ะ บ อิ บิ ต อิ ติ ส อิ สิ ช อิ ชิ ม อิ มิ ร อิ ริ ท อิ ทิ ว อิ วิ ล อิ ลิ น อิ นิ ป อิ ปิ ล อิ ลิ ห อิ หิ ด อิ ดิ ส อิ สิ ต่อไปเรามาฝึกอ่านเป็นคำกันบ้างนะคะเด็กๆ บิดา ลิเก กะปิ มะลิ ลิง ดินสอ สิบ สิงโต นิทาน นาฬิกา เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เด็กๆ ได้ฝึกอ่านตามครูปิ๊กบ้างหรือเปล่าคะ เด็กๆ ฝึกอ่านบ่อยๆ นะคะ จะได้ออกเสียงได้อย่างชัดเจนค่ะ แล้วอย่าลืมส่งคลิปการอ่านมาให้ครูปิ๊กด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูปิ๊กก็ขอลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ